สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ในโอกาสเทศกาลปีใหม่กำลังจะมาถึง กรมอุตุนิยมวิทยาขอคาดหมายสภาพอากาศ ในช่วงวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 เพื่อให้ทุกท่านสามารถวางแผนการเดินทางและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างสะดวกปลอดภัย ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ สภาพอากาศเหมาะแก่การท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งจะทำให้มีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆ อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ภาคเหนือและภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยยอดภูและพื้นที่สูง จะมีอากาศหนาวจัดได้ อุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียส และมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ทั้งนี้อาจมีฝนได้เล็กน้อย ทางตอนบนของภาคเหนือในช่วงวันที่ 30-31 ธันวาคมนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนเตรียมเครื่องนุ่งห่มที่เหมาะสมกับสภาพอากาศ และดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ภาคกลางและภาคตะวันออก อากาศเย็นสบายในช่วงเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 16-24 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 18-24 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนภาคใต้วันที่ 28-29 ธันวาคม จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเฉพาะฝั่งทะเลอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักและฝนตกสะสมไว้ด้วย ส่วนชาวเรือชาวประมงให้ระวังคลื่นลมแรงไว้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับผู้ที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือไปท่องเที่ยว ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ปลายทางล่วงหน้า และติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ในโอกาสเทศกาลปีใหม่นี้ ดิฉันในนามของกรมอุตุนิยมวิทยา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา เดินทางปลอดภัย และใช้ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ ร่วมกับครอบครัวและคนที่ท่านรัก กรมอุตุนิยมวิทยาจะทำหน้าที่พยากรณ์อากาศให้อย่างถูกต้องและทันท่วงที เพื่อให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ